คลิปในวันนี้จะพาไปทัวร์ Discord ของช่อง Znooze นะครับผม SxltyZ ร้านรับเติม Robux ราคาถูกแบบระบบกลุ่ม ย้ำอีกทีไม่ต้องใช้ ไอ ดี Pass ด้วยนะ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้า บาทต่อ ยี่สิบ Robux สามารถกดสั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่าน Discord เน้นย้ำจำเป็นแค่เข้ากลุ่มให้ครบ สิบห้า วัน หากนึกถึง Robux ราคาถูก อย่าลืมร้าน SxltyZ ด้วยนะครับ Znooze ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับหน้า Discord ของช่องผมเองเนาะจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าสาเหตุที่ผมเปิด Discord ขึ้นมาเนี่ยมันมาจากอะไร คือมันมาจากการที่เพื่อนๆ หรือ community ของเราเนี่ยหรือผู้ติดตามหลายๆคนเนี่ยเขาบอกเฮ้ยพี่ช่องพี่มี Discord ไหมมี Discord หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัวผมจะเปิด Discord มาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็พอดีว่าตัวผมเนี่ยเพิ่งมีแอดมินช่องเนาะก็เลยตัดสินใจลองถามดูว่าเออพี่ลองเปิดอะไรอย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าก็เปิดก็ดีนะพี่มันจะได้สร้างมาเป็น community ให้ทุกคนเข้ามาชวนเล่นเกม หรือให้ข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์กันอย่างเช่น คนที่เอออยากจะหาด่านผ่าน หรือว่าอยากจะหาคนแบกอะไรเงี้ยซึ่งก็จากที่ผมคิดมาเนี่ยหลาย ๆ คนเขาก็บอกว่าเออจริง ๆ แล้วใน Anime Vanguard เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นที่นิยมเหมือนกับตอนเปิดที่เป็นแสนคนตอนนี้หลาย ๆ คนเนี่ยก็ได้เกมเล่นประจำแล้วหรือหลาย ๆ เกมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคนั้นเดี๋ยวผมลองตัดสินใจจะทำ Discord ดูแล้วกันนะครับแล้วก็จะได้คุยกับ Member Member อะไรอย่างนี้ง่าย ๆ ด้วย ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทวนครับว่า Discord มันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าประประเด็นแรกคือผมไม่ได้ต้องการที่จะทำขนาดนั้น แต่ว่าอ่ะทำขึ้นมาแล้วก็เอามาแนะนำละกันนะครับผม คือ Discord เนี่ยมันจะแบ่งเป็น สอง โซนเนาะมันจะเป็นโซนสำหรับ Member กับโซนที่เป็นโซนทั่วไป ซึ่งโซนทั่วไปเนี่ยผมกำลังจะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เข้ามาอยู่ ตอนนี้จะมีแค่โซนที่อ่ะเข้ามาเนี่ยเราจะเช็คได้ว่าเออเนี่ยเพื่อนๆมีใครเข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็จะมีกฎนะครับกฎผมเนี่ยก็จะอยู่กันแบบสบายๆไม่ยากเท่าไหร่ก็คือเออไม่ปั่นป่วนให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ เข้ามากวนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะไปโดนแบนเลยง่ายๆ เพราะผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเนาะแล้วก็สองเนี่ยก็ไม่ใช่ถ้อยคำหยาบคายนะครับ ก็ใช้ได้กับคนรู้จักที่สนิทกัน แต่ถ้าไม่สนิทกันเนี่ยก็อย่าเพิ่งใช้อะไรเงี้ยก็เรียกง่ายๆว่ามันก็ควรจะมีมารยาทกันนะเนาะแล้วก็ข้อที่สามนะครับบังคับใช้มารยาทกันทันทีนะครับ ก็คือเรื่องนี้ผมไม่น่าจะต้องพูดอะไรเยอะแล้วเนาะเออมันมันต้องรู้จักพูดครับพูดนู่นพูดนี่กันบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ข้อที่สี่นะครับก็คือรักษาระยะห่างนะครับ คือบางคนเขาก็ไม่ได้อยากจะให้ไปกวนอะไรขนาดนั้นหรืออะไรเงี้ยก็อยู่ใน community ของเราไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็กฎข้อสำคัญในการเข้า Discord อันนี้คือเอาไว้ขอยศด้วยนะ หรือว่าเอาไว้แบบคุณอยากจะได้ยศเพิ่มเติมจากการที่คุณสมัครสมาชิกเข้ามา หรือได้ gift member ในเดือนเดือนนั้นนะก็สามารถที่จะอย่าลืมไปผูก Discord เข้ากับเอ่อ YouTube ด้วย หมายถึงว่าเอา YouTube ที่ได้ Member เนี่ยผูกเข้ากับ Discord นะครับ ผมได้เช็คได้ว่าเฮ้ยเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่าที่เข้ามาคุยหรือได้ Member นะครับผมอ่า หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของลิงก์ Discord อะไรที่ผมแปะเอาไว้นะครับ เผื่อเอาลิงก์ไปชวนเพื่อนหรือเอา YouTube หรือ Roblox Profile อะไรเงี้ยก็อยากจะเข้ามาดูก็ลองแวะเข้าไปดูได้นะครับ แล้วอันนี้ก็คือหมวดแรกกับหมวดแนะนำนะครับ หมวดต่อไปเนี่ยจะเป็นหมวดโลกนะครับ ก็คือแบบว่าให้ทุกคนเข้ามาพูดคุยอะไรกันได้ ตอนนี้คือแชทโลกสามารถคุยได้ทุกเรื่องเลยครับ แต่ส่วนใหญ่เพื่อนๆเขาจะเข้ามาคุยเกี่ยวกับเรื่องของอ่า buff นี้ดีไหม trait นี้ดีไหมตัวใหม่ดีไหมหรือข้อมูลอะไรใหม่ๆ มีมาไหมอะไรเงี้ยก็จะเข้ามาถามกันพูดคุยกันอย่างเงี้ยเข้ามาถามได้เลย มันก็จะมีคนว่างตอบบ้างหรือไม่ว่างตอบบ้างก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมต่อมานะครับอันนี้เป็นโซนคุยทั่วไปเนาะก็คุย blah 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 คุยเรื่องเกมคุยเรื่อง TD หรือจะคุยเรื่องอื่นก็ได้ ต่อมาจะเป็นห้องของหาเพื่อนเล่น TD นะครับ ห้องนี้จะสามารถลง วี ไอ พี Server ได้นะ แต่ห้องนี้มันจะไม่สามารถลงลิงก์ได้ก็คือคุยกันได้อย่างเดียว ลงภาพได้แนบฟงแนบไฟล์ได้ แต่ว่าจะไม่สามารถลงลิงก์ วี ไอ พี Server ได้ ถ้าอยากจะหาเพื่อนเล่นจริงๆ หรือชวนเพื่อนเล่นจริงเนี่ยให้มาห้องหาเพื่อนเล่น TD นะครับ สามารถที่จะเข้ามานัดแนะว่าเออพรุ่งนี้เล่นได้ไหมพรุ่งนี้ยิงยาวไหมตี้เราจะเล่นอะไรไหมอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็จะมีคนที่มาปักหลักอยู่ใน Discord ของผมก็ไม่เยอะมากจะมี member ที่เขาแบบเข้ามาเล่นอยู่ตลอด แล้วก็จะมีอ่าเนี่ยอย่างคุณลีกับคุณเลสเนี่ยเขาก็จะชวนกันเล่นตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออก็ได้ทีมเล่นกันประจำแล้วอะนะครับ ล่าสุดนี้เป็นห้องใหม่ที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมาครับวันมีมีมนะคืออะไรก็ได้ที่เป็นมีมที่น่าสนใจหรืออยากจะเอามาลงเอามาเก็บไว้ หรืออยากจะให้ผมดูเนี่ยสามารถลงเป็นลิงก์พวกแบบ TikTok พวกนู่นพวกนี่อะไรเงี้ยสามารถลงได้เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าว่างๆเนี่ยผมอาจจะมานั่งดูหรืออยากจะส่งต่ออะไรให้ผมดูเนี่ยก็ลงมาได้เลยนะครับสำหรับวันมีมีมเนาะมันลงได้หมดเลยนะครับ อาจจะมาพูดคุยกันเล็กน้อยก็ได้ผมไม่ได้ข้อจำกัดอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยจะเป็นอ่าโซนที่มันไม่ใช่โซนข้อความแล้วเป็นโซนฟอรัมโซนโพสต์นะครับต่อข้อมูลเมะนะแล้วก็มีต่อเกมให้เย็บนะครับผมจะเป็นสอง สองห้องเนาะสองห้องที่เอาไว้สร้างโพสต์ วิธีการสร้างโพสต์นะครับ เวลาคนเข้ามาอยากจะสร้างโพสต์ตั้งคำถามหรือแชร์เรื่องราวต่างๆ กับเรื่องที่ให้เพื่อนๆดู หรือจะแชร์ลงแชร์ลิงก์จาก YouTube Muse Thailand หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือให้เพื่อนๆไปดูอนิเมะที่เราชื่นชอบเนี่ยสามารถลงได้เลยนะ อย่างเช่น ผมจะกดโพสต์ใหม่ตรงนี้นะครับ พิมพ์ชื่อเรื่องว่า ชื่ออนิเมะเรื่องอะไรก็ตามแต่นะที่เราดูหรืออะไรก็ได้ แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ พิมพ์ยังไงก็ได้ให้ทุกคนให้เขาทราบว่าเราจะสื่ออะไรเนาะแล้วก็ป้อนข้อความลงไปว่า เรื่องนี้สนุกยังไงอ่าใครเป็นคนเขียนอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยจะพิมพ์อะไรแล้วก็สามารถแนบรูปมาด้านข้างด้วย แล้วก่อนจะโพสต์เนี่ยมันจำเป็นต้องเลือกแท็กนิดนึงนะครับว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ยกตัวอย่างตอนนี้อนิเมะที่ผมดูอยู่เนี่ยก็คือเป็นอนิเมะที่คุณลุงคุณลุง เกิดใหม่ เป็นนางร้าย อ่า แล้วผมก็เอารูปมาแปะ หลังจากนั้นผมก็พิมพ์ไปว่าเรื่องราวของคุณลุงที่โดนทักซางเปี้ยง แล้วก็ไปเกิดเป็นนางร้ายในเกมจีบหนุ่ม อะไรอย่างนี้ ผมก็จะเขียนความรัก แล้วก็ตลกต่างโลก อ่าสามแท็ก ก็ลงอีโมจินิดนึงว่า เออ ให้มันเกี่ยวข้องหรือแบบ เอ้ย ตลกนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กดโพสต์ไปนะครับผม อ่า แล้วผมลองพิมพ์ไป โพสต์ขำๆ test อ่ะ เนี่ยผมก็กดโพสต์ไปครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ คุณลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายก็จะมีรูปขึ้นมาแล้วโพสต์ขำ test test คุณอาจจะเอาลงเอาลิงก์อะไรมาแปะในนี้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีคนมาตอบเองว่า เฮ้ย อันนี้อะไรเกี่ยวกับอะไร พี่ลงอะไรหรือคนลงอะไรการ์ตูนนี้น่าสนใจ เขาก็จะบอกเออสนุกมากหลังจากที่ดูโพสต์นี้ไปแล้วอะไรเงี้ย ก็ ก็แล้วแต่ครับ แล้วสามารถลบพงลบโพสต์ได้ ถ้าไม่ถ้ารู้สึกไม่อะไร เดี๋ยวผมมาอ่านโพสต์เดี๋ยวมาผมปิดโพสต์เองเนาะ อืม ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีทั้งโซนเกมแล้วก็โซนอนิเมะด้วย ซึ่งใครอยากอยู่โซนไหนก็ลองมาพิมพ์โพสต์ดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครใช้งานเลยเพราะผมเพิ่งสร้างได้ไม่นานนั่นเองเนาะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งอันนี้โซนโลกผ่านไปแล้ว อันนี้คำร้องประชาชนนะครับกรณีมีปัญหาสอบถามปัญหาเนาะ ล่าสุดมีคุณโกรบ็อกเนี่ยเขาเข้ามาถามว่า เอ้ยทำไมสมัครสมาชิก member ช่องผมไม่ได้ แอดมินเขาก็รอตอบกันอยู่ตลอดนะ เขาบอกว่าส่วนใหญ่ผู้ใช้บริการรายแรกสวัสดีครับ นี่เป็นไง แล้วเขาก็บอกว่าลองเปลี่ยนไปเข้าในคอมดูหน่อยครับ อ่าเขาก็บอกโอ้ได้ เขาบอกโอ้เจอแล้วครับ เข้าในคอมมีปุ่ม member สมัครอะไรอย่างนี้นะ ก็ถ้าสงสัยอะไรเกี่ยวกับตัวช่องผมหรือว่า เอออยากสอบถามอะไรเงี้ยก็มาพิมพ์ได้เดี๋ยวมันจะมีแอดมินตอบหรือไม่ก็ตัวผมก็จะมาตอบเองเนาะถ้าอยากคุยกับผมอะไรเงี้ยก็ลองมาพิมพ์ดูนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดเลยสำหรับคนที่สมัคร member หรือได้ gift member ตอนที่ผม live stream เนาะพอได้ gift member แล้วเนี่ยคุณอย่าลืมมาขอยศ member ในห้องนี้ด้วยนะครับก็คือขอยศสำหรับผู้ที่เป็น member นะครับหรือได้ gift member เนี่ย แล้วก็ผมรบกวนอย่างหนึ่งนะครับทุกคนคือรบกวนผูกบัญชี Roblox หรือ YouTube ใดๆก็ได้ทำให้ผมรู้ว่าอันนั้นคือตัวคุณจริงๆผมจะได้เข้าไปเช็คได้นะครับกับบัญชีที่สมัครเข้ามาไม่งั้นคือผมละไม่รับทราบจริงๆอะว่าตัวคุณจะจริงไม่จริงยังไงมันผมก็ให้ยศไม่ได้หรือกรณีที่แบบเอ้ยมันผูกไม่ได้หรือมีปัญหาอะไรเงี้ยให้แคปมาครับว่าเอ้ยหน้า YouTube ของเราเนี่ยหรือหน้าช่องของผมเนี่ย คุณน่ะยืนยันตัวตนแล้วนะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนได้รับ gift member ของเดือนนี้คุณจะเข้ามารับยศได้แล้วพอถึงเวลาพอถึงเดือนอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะตัดออกเองเนาะนะครับผมผมก็จะมาเอาออกเองถามว่าสิทธิพิเศษของ member เนี่ยจะมีอะไรบ้างก็พูดง่ายๆเลยคือมันจะมีห้องลับนะครับห้องลับเนี่ยผมบอกไม่ได้จริงๆถ้าไม่สมัคร member เนาะเออห้องลับก็คือหมวดต่อไปเนี่ยหมวดโบสนะครับคือทุกคนสามารถเข้าไปดูในโบสได้ว่ามีอะไรแต่ว่าผมก็จะละทิ้งไว้ให้ที่นี้นะครับผมก็เรียกว่ามันว่าโบสนั่นแหละถ้าอยากมาเจอกันที่โบสก็ ลองดูลองสมัคร member เข้ามาดูนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่สมัคร member เนี่ย คุณจะไม่มีวันเห็นห้องห้องนี้ได้เลย จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Discord ของผมในอนาคตเนี่ย เดี๋ยวผมจะเพิ่มฟอรัมที่เป็นเกี่ยวกับการแชร์ข้อมูลโดยเฉพาะของเกม Anime Vanguard แล้วก็ Anime World เพิ่มเติมอีก เพราะว่าตอนนี้ผมจะมี member ที่เขาเล่น Anime World เป็นหลักด้วย แล้วก็ swap เล่นกับ Anime Vanguard ซึ่งเดี๋ยวผมจะสร้างห้องในแชทโลกเนี่ยแหละ เป็นเหมือนฟอรัมเนาะสำหรับเกม td โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น Anime Vanguard Anime World อะไรเงี้ยคุณสามารถเข้ามาสร้างโพสต์เหมือนที่ผมบอกได้เลยนะแล้วผมจะสร้างแท็กไว้ให้ ก็คือมันจะเป็นแท็กแชร์ทิป แท็กถามข้อมูล แท็กขอความช่วยเหลือหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวจะมาเพิ่มให้อีกที เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน feedback กันเข้ามาใช้งานเนี่ย ถ้าไม่มีผมก็อาจจะไม่ทำก็ได้นะครับผม ส่วนจะมีใครจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมสามารถเข้ามาพูดคุยกันใน Discord ได้เลย กดเข้ามาในลิงก์ข้างล่างนะครับผม แล้วก็ลิงก์ข้างล่างเนี่ยผมจะมี สอง Discord นะ ก็จะมี Discord ของสปอนเซอร์ Salty นะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ นี่สำหรับ Salty นะครับ Discord ของ Salty แอบโฆษณานิดนึงแล้วกันในคลิปคลิปนี้เนาะแล้วก็จะมีลองลงมาเป็น Discord ของผมนะครับ ก็ลองกดเข้ามาดูก็ได้ ลองเข้ามาใช้งานก่อนก็ได้ หรือจะเข้ามาปั่นป่วนก็ได้ ก็แล้วแต่แล้วกันนะ แล้วก็ลองดูลองดูวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและก็มาแจ้งเตือนกันอีกทีเผื่อคนยังไม่รู้นะครับ ว่าผมมี Discord แล้วไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย